กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะ กราบทุกท่านค่ะ
อืม
เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ เอ่อชื่อประเสริฐรัตนโชเต หรือมั่นล่มศิลป์ทางชื่อทางธรรมค่ะ อาอายุหกสิบเก้าปี อ่าเป็นคนบ้านเกิดนครแต่ว่าบ้านจริงๆอยู่หาดใหญ่สงขลาค่ะ ก็เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสองค่ะ ก็เป็นมาตั้งแต่ปีเริ่มตั้งแต่ปีหกสิบที่ได้มาเข้าค่ายค่ะ ทีนี้จะพูดถึงสภาวะใหม่ๆสดๆเมื่อวานเอา ก็เมื่อวาน อ่าธรรมะจัดสรรค่ะ เมื่อคิดว่าจะไม่ได้มาก่อนนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องรถมั่งเรื่องพี่ไม่สบายมั่งหลายเรื่องเข้ามาตอนนี้ก็ธรรมะจัดสรรรถไม่เสร็จ ก็หลานก็ได้บอกถ้ารถไม่เสร็จก็ให้มาส่งเพราะไปไหนไม่ได้ไปเยี่ยมพี่ชายก็ไม่ได้ ก็ มาค่ายเมื่อวันที่ วันที่สิบค่ะตั้งใจว่าจะมาสิบเอ็ด พอมาวันที่ได้มาวันที่สิบ มาที่สิบก็มาดีพอดีเลยรุ่งเช้าก็จะไปไปนากัน เอาข้าวไปหว่าน ก็พอดีเลยหมอเปิ้ลมาก็ได้กันเรื่องเลย <laughs> ได้ช่วย ช่วยกันปกติก็ไม่พี่ยังไม่เคยได้ไปนะคะนา น้องกุ้งเนี่ยเพิ่งได้ไปครั้งแรกเพราะว่ามันจะติดทุกเรื่องไม่ค่อยได้ไปพอได้ไปก็ ก็ทำกันเต็มที่อะนา ก็ได้น้องก็ไปช่วยสี่ห้าคน ก็กลับมา ก็มาแบบ อ่าไปขุดเห็นทางพี่น้องทางภูผาเขาขุดทางเราก็ขุดทางพี่น้องทำนาเนี่ยน้ำมันเป็นโคลนอ่ะก็จ้วงเอามือคุยคุยคุย หมอก็ช่วยหวานแล้วก็หวานมั่งอะไรมั่งทำจนเสร็จ พอจะกลับพอขากลับมา น้องยักษ์ก็ทุบมามาเยี่ยมเจ้าญาติ เจ้าของนาที่ก็ไปดูแลด้วยเอาน้องยักษ์น้องก็ได้บำเพ็ญเขาเป็นหลายโรคเหมือนกัน เสร็จก็กลับมาถึงค่าย ก็เห็น อ้าวแวะที่บ้านป้าเมียดก่อนค่ะ ได้เอาใบเตยมาว่าจะมาทำน้ำเอ่อสกัด ก็แวะลายทางมาก็มาตลาดหมอเปิ้ลก็จะแวะซื้อของโอ้ย คิดว่าจะลงไปโอ้ดูไม่ได้อะลงตลาดไม่ได้แล้วเพราะมันมันเลอะไปหมดอ่ะ ก็กลับมาค่ายพอกลับมาค่ายมาเจอแม่ชีมาคนแรกที่มาเข้าค่าย ก็ได้คุยเสวนากันเพราะเท้าท่านบวม ก็ก็ช่วยกันทำตามตามเรื่องตามราวอะทำอะไรทำงานเหมือนไม่มีระบบจริงไอ้นู้นเห็นในนี้เห็นในนี้ก็ทำกันไปเรื่อยๆแต่ว่าก็มีความสุขเบิกบานกันดีแล้วก็วันนี้ก็ฉุกเฉินเหมือนกันนะน้องเปิ้ลว่าเออจะมาช่วยส่งการบ้านกันหน่อยสิไม่ค่อยมีใคร ก็ ก็ทำไปแบบ มีความสุขอะค่ะถึงคนจะน้อยเดี๋ยวเย็นนี้วันนี้ก็มีอาหารเตรียมให้พี่น้องแล้วคนที่ทำอาหาร เมื่อกี้ที่ได้ย้ายที่เพราะก็จะปั่นเครื่องจะทำอะไรกัน ต้องหอบกันมาหอบกันมาอย่างนี้ก็ก็ รับพี่น้องกันเต็มที่ค่ะวันนี้ ก็ เย็นนี้ก็คงจะเข้ามาหลายคนก็ดูในนั้นก็สี่สิบกว่าก็หกสิบกว่าพี่น้องก็รวมประมาณสักเจ็ดสิบน่าจะได้ค่ะ แล้วช่วงนี้โควิดก็รอบข้าง
ค่ะ
รอบข้างก็เยอะ นี่ก็คุยกันเออแล้วแต่ แล้วแต่วิบาก เราก็ดูแลตัวเองกันเต็มที่แล้วพี่น้องมาเราก็ดูแลกันเต็มที่ก็ อาศัยไม่กลัวแล้วอะไรจะเกิดก็ มันเราก็ดูแลตัวเองกันไปอะค่ะ ก็ ก็พอประมาณนี้นะคะเดี๋ยวให้ป้าป้าสมมาต่อค่ะ <laughs> ป้าสมก็เป็นพี่ใหญ่แม่ใหญ่ตอนนี้ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาประเสริฐค่ะ ได้มารวมหมู่รวมกลุ่มเนี่ยช่วงก่อนส่งการบ้านก็อยู่ที่เออไม่ใช่ประชุมก็อยู่ในเต็นท์ <laughs> อยู่ในเต็นท์นะคะแต่ตอนนี้น่ะก็คือมีโอกาสมาเจอ
วันนี้
กับพี่น้องแล้วก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญด้วยฟังดูเนี่ยท่าทางอาหารจะเหลือเฟือมากเลยนะคะเพราะว่าพี่น้องเจ็ดสิบคนเนี่ยรู้ว่าวัตถุดิบของค่ายเราเนี่ยอาจจะเท่ากับประมาณสองร้อย
ค่ะ มื้อแรกขนมจีนก่อนค่ะน้ำแกงข้าวโพดอ่าพี่น้องมาได้เลยนะคะกำลัง
<laughs>